กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ทางบ้าน มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง บ้านน้อยดอนคองมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เก็บภาพบรรยากาศ มื้อนี้พี่น้องบ้านตูมเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปบ้านม่วงใต้ ปล่อยงัวออกไปเลี้ยง มื้อนี้ลงทาม ได้ยินแว่วๆ ว่าข้ามมูลว่าซั่นว่า ก็เลยเก็บ อยากมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ไปเลย มาเอาบักอึมาแจกแหน่ ถ่ายทำวิดีโออยู่นี่ คนละเปียง คนละเปียงเลย
เอามาแล้วเด้ล่ะ
เอามาแจกแล้วติ
กินแล้วบ่แม่นหรือ
อยากได้อีก
บักอึ
ไปเมืองใต้แล้วบ่นี่
มื้อนี้บ่ไป พ่อใหญ่เหลี่ยมลาวปล่อยเช้าโพด บ่ทันลาว
เขาไปเล่นเท่าไหร่ล่ะพ่อใหญ่เหลี่ยม
ขึ้นโคก
ปลาโต ปลาน้ำคือว่าได้ไถหมด
แล้วก็ไถแน่บ่ไถแน่ บ้านเฮาไถหมดแล้ว
เอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ไถหมดพี่น้องเอ้ย ก็เลยขึ้นโคกบ่ได้ ก็เลยลงทามข้ามมูลไป อากาศมื้อนี้สุดฮ้อน ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปไกลเติบอยู่ อันนี้หมู่บ้านดอนตูมเด้อพี่น้องเด้อ บ้านดอนตูม บ่แม่นบ้านม่วงใต้ บ้านม่วงใต้ไปหลายมื้อหลายดนแล้ว เป็นเดือน 2 เดือนแล้วมั้ง ก็เลยมาเก็บภาพแถวๆ บ้านให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง
ไป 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 เออ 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 เร็ว เร็ว เร็ว
ทางในหมู่บ้านเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ทางเข้าวัด บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่นี่แหละ แต่ว่าบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านแล้ว ปลีกวิเวกไปอยู่ท่งนา หาหม่องเงียบๆ คือสิบ่ไล่ยากปานใดดอก บ่มีข้าวมีน้ำเขา คือพ่อใหญ่เหลี่ยมอยู่ใต้ไล่ยาก โอ้ย ปาดทิโธ่ นี่ก็แตกยงๆ แต่โอ้ย ว่าหญ้าบ่มี มีแต่ต้นอ้วน
เก็บเห็ดมาแกงแน่
ไปเด้อ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาไฟใส่จะเข้าแน่ ไป
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมหาอยู่หากิน หากินชั้นสูง หาแหย่ไข่มดแดง หาอยู่หากินตามฤดูกาลไปแล้ว <laughs> เห็นไม้สาวยาว แสดงว่าไปแหย่ไข่มดแดงละ ทำตามหน้าที่ มีงัวก็ไปเลี้ยงงัว เฮ้ย แดดพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่ เป็นจั่งใดน้อทางพุ้นเนาะ ฮ้อนคือทางพี้แน่บ่ ทางพี้มาอุบาทว์แท้ ธรรมชาติของทามพี่น้องเอ้ย ของทามก็สิเป็นจังซี่ บรรยากาศมีแต่ป่า ฮกฮก แต่กี้ก็บ่เป็นจังซี่ดอก ไปลูกไป บ่แซ่บ บ่แซ่บ ไปกินข้างหน้า <laughs> ไล่ง่ายพี่น้องแถวนี้ บ่มีข้าวมีน้ำเขาดอก บ่คือบ้านเมืองใต้ บ้านเมืองใต้เขาตากข้าวนำถนน
ไป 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 อีกจักมื้อสิได้เผา มื้ออื่นสิเผานี่ มื้อแลง
น้ำในห้วยในฮ่องก็ขอดลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สิบ่เหลือละ ว่าพายุสิเข้าว่าซั่น วันที่ 26 มิดจีลี จะเข้าไปทางใดบุ บ่เห็นฮอดไง เพิ่นเตรียมรับมือว่าซั่น มีแต่ข้าวซื่อๆ แห้งอยู่คือเก่า เสียงธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ทั้งกะโลง ทั้งกะแลง ทั้งกะดิ่ง ทั้งขิก ปงเปงปงเปง ฟังแล้วก็สบายใจ อันนี้ลมพอวีวี สิสาหัสเติบอยู่ ลมมาแล้ว เย็นแหน่จักหน่อยอยู่ ภาพสั่นภาพนี่ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถนนบ่ดี มีแต่ก้อนหิน บ่คือบ้านเมืองใต้ บ้านเมืองใต้ถนนดี อ้อมแก้มลิงก็เทคอนกรีตแล้ว อันนี้ก็เป็นทางเลาะทางเกวียนคือกันตั้งแต่กี้ ทางไปหาอยู่หากินลงมูล ยามใดบ่สิพัฒนาขึ้นกว่านี้ อากาศนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ยอม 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 สมซื่อเดือนเมษาคักๆ อันนี้ก็เลี้ยงงัวคือกัน แต่ว่ามาดักอยู่ทางพี้ <coughs> งัวก็สิไล่มาทางพี้พี่น้อง ไล่ลัดท่งมา บ่ได้ย่างมานำถนน <laughs> งัวอีกฝูงหนึ่งสิโผล่มาทางนี้ แต่ว่าอันนี้มานำถนน <coughs> อีกซุมหนึ่งก็สิลัดท่งมา ก็สิมานี่คือกัน ก็เหลือไกลอยู่พี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ ไกลๆ หม่องสิไปก็ได้ เพราะมันใกล้ๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เหลืออีกไกลอยู่ เพื่อสิถึงจุดหมาย ซุมหาอยู่หากินก็มีพุ้น โอ้ย คันผู้ใดดวงดีก็หมานอยู่ดอก คันผู้ดวงบ่ดีก็แย่ ได้ป่นซะบ่บุ ที่จริงปลามันมีอยู่ดอก แต่ขึ้นอยู่กับโชค ขึ้นอยู่กับโชควาสนา ทำบาปขึ้นบ่ขึ้น คันทำบาปขึ้นก็ได้หลาย คันทำบาปบ่ขึ้นก็ได้น้อย ไป ใกล้สิได้ลุยน้ำแล้ว ฮ้อนก็อดเอา เริ่มสิหิวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปรอดบ่ สิเห็นน้ำมูลซ้ำบ่ <laughs> เออ ตัวนี้เป็นตาฮักแท้นี่ฮะ แขนอันตันอยู่ มาบ่มีหญ้าดอก อ้วนอยู่ ไปเด้อ ไปเด้อ ตอนนั้นก็มาปลูกป่าแถวๆ นี้พี่น้อง ปลูกต้นยูคา แสดงว่าติดหลายอยู่นี่หว่า นึกว่าแต่สิบ่ติด ต้นใดตายก็บ่เอา ต้นใดรอดก็เอาจ้ะ เฮ้ย เฮ็ดจักหน่อยมันก็กิน ไปเลย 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 แถวนั้นก็มีแต่ป่า ยามเห็ดออกก็มีแต่เห็ดยูคาแหละพี่น้อง ผู้หาเก่งก็ได้กินอยู่ ได้ขายพุ้นล่ะ แต่ว่ายินแว่วๆ ว่าเห็ดเผิ้งออก มันคือสิมาออกเร็วแท้ มันอยู่หม่องใด มันคือเก่งแต่ผู้หาก็ได้ ฝนตกมาหั้นว่าเห็ดเผิ้งออกแล้ว แต่มาอยู่บ้านนี่ปีกว่าแล้วบ่ทันได้กินเห็ดเผิ้งอยู่ แต่ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด ธรรมชาติทางถ้ำพี่น้องเอ้ย สุดยอดคือกันละว่าทางนี้ก็ได้ ช่วงน้ำหลายๆ บ่ค่อยได้ลงมา ยากกับไฮ่ยากนา แต่ว่าปีนี้เบิ่งน้ำสิหลายบ่ อึด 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 ไปเร็ว นี่สิ่งที่ทำลายยาก ต้นไมยราบ ไมยราบยักษ์ หลายฮ้ายหลายกาจ หม่องใดก็เต็มไปหมดพี่น้อง ขยายพันธุ์เร็ว เร็วเป็นตาหน่าย ผู้ใดมีนาทางทามนี่ โอ้ย <coughs> สู้มันบ่ไหวดอก แต่ก็บ่รอดงัวเด้ล่ะ งัวก็กินคือกัน ถ้ามันหิวมามันก็กินกันแล้ว หนามมันก็บ่ย้าน คิดฮอดสมัยอยู่กรุงเทพฯพี่น้องเอ้ย อยากเห็นภาพแบบนี้ มันบ่เห็น มันหาเบิ่งหม่องใดก็บ่ได้ ภาพป่า ป่าธรรมชาติบ้านเฮา บ้านเฮา หาเบิ่งหม่องใดก็บ่มี มีแต่รถ มีแต่ถนน มีแต่ตึก แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ยินแต่เสียงรถเสียงลา เสียงกะโลงกะแลงก็บ่มี แล้วคนบ้านนอก ชะตากรรมชะตาชีวิต ลิขิตชีวิตเข้าไปอยู่ในกรุงเทพฯ บ่ไหว คือเก่า คิดฮอดบ้าน บ่มีมื้อใดบ่คิดฮอดบ้าน บ่มีดอก คิดฮอดท่งไฮ่ท่งนา คิดฮอดในทามในมูล เบิ่งแล้วมันสบายหูสบายตาดี มันสิฮ้อน มันสิลำบากแน่กะ มันสบายใจ มันบ่อึดอัด ซุมื้อนี้ยังอยู่ยากในกรุงเทพฯพี่น้องเอ้ย เก็บเงินไว้หลายๆโลด หาทางออก แนมเห็นป่าจั่งซี้ มันสบายใจดี กี้มันเป็นตาเบิ่งกว่านี้พี่น้องเอ้ยนี่ มีต้นจานใหญ่ๆ โพนใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้หาหยังบ่เห็นแล้ว รถแมคโครไปกินเบิด เหลือโพนนี่เนี่ยไว้เป็นที่ระลึกอยู่ เนี่ยโพนข่อยเนี่ย แต่ก็จำบ่ได้แล้วว่ามันอยู่ไฮ่ของผู้ใดแต่กี้ โพนข่อยเนี่ยจำได้อยู่ ต้นไม้เก่าๆ ลูกหลานหลายฮ้าย มาหาอยู่หากิน เขาว่าป่าบุ่งป่าทามป่าละเมาะ บ้านเฮา ตาย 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 พี่น้องเอ้ย อากาศ ลมนิ่งเลยเด้ ใบไม้กล้วยนมแนมนมแนมซื่อๆ <laughs> สิลงหลุมไปพุ้นติ ลงมาพี้ติ ไปแล้วไป โอ้ย สิลงมูลยาก <coughs> ไป ไป โอ้ย ว่าหญ้าบ่มีดอก คือจั่งพากันอ้วนแท้วะ หือ พากันอ้วนแท้วะ แหละ สิเข้าไปหยัง พี่น้องเอ้ย คันเข้ามาในป่าจั่งซี้แล้ว เขาเจ้ามาหาเห็ดก็ยอมอยู่ดอก เขาเจ้าหาได้ <coughs> มันฮ้อนโพด บ่ไหว ลมบ่พัดเลยแล้ว มิดจีรีเลยแล้ว ผ่านไปเป็นปีจั่งได้ลงมาอีกพี่น้อง หม่องนี้ก็ได้ กว่าสิได้มาแต่ละเทื่อ ฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ น้ำมูลก็ย่างข้ามได้แล้ว <coughs> บ้านม่วงใต้ก็เฮ็ดถนนข้ามไปเลย มันย่าง มันโลมพี่น้อง มันโลม ข้างบนเป็นดินทราย ข้างล่างเป็นตม ยามมันย่างก็ฮู้ ข้างบนแข็ง ข้างล่างเลน ข้างล่างเละ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง <coughs> เดี๋ยวมื้อหลังเตรียมพร้อมสิข้ามไปพุ้น ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง <coughs> ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามในชีวิต เข้ามาแล้วขอคนละไลค์นะครับเด้อ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ